ฮัลโหลเฮ็ดหยังวะนะ
ส้มเนื้อ
ใส่เบิ่งดูหน้าตาเป็นจังไดวะ คกกคกถ้วยยูโรพุ่นเนาะ
อ่ะอันนี้ก็
มันคกธรรมดา
กระเทียมยังครบทุกอย่างเข่าสุก
อ่ายัดยัด
แล้วก็สิยัดใส่อันนี้
อ่ายัดยัดวิธีการเฮ็ดนี่คือวิธีการเฮ็ดส้มครับ
อุปกรณ์มันบ่มี
เพื่อเพื่อหยังบ่เพื่อไว้ไว้จะเก็บไว้กินโดนๆอาทิตย์หนึงก็ยังดีนะเพราะแต่อาทิตย์หนึงก็ยังดี
อุปกรณ์มันบ่มีเขาก็เลยเอายัดใส่ขวด
ครับ เพราะว่าอยู่นี่มันประเทศที่ว่า ล้าหลังบ้านเฮาประมาณสักสามสิบสี่สิบปีอยู่ เฮาเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดนะครับเอาเอาเอา เอาความสามารถของเฮามาเฮ็ด
มื้ออื่นกินได้
มื้อกินได้เลยบ่
โอ้
ปาดโธ
รับประกันฝีมือ
บ่ เข้มบ่
อ้าว
เข้มขี้มือนะ
บอยล้างมือแล้ว
บ่ เอาแต่ยัดเนี่ยลงกระป๋องก็ยังยัดบ่ลงอยู่ จักเฮ็ดจังได
เซ่เราไว้เนาะ
นี่โอ้ถามหาเราวะติ อ่ามันจะมีปัญหาอะไรเล่า
มันนี้มันหยุด
มันจะมีปัญหาอะไรล่ะครับ
ใครมีปัญหาก็ไปบอกกงศูนย์
อ่า ไป อ่า ใครวะ
คือแห้งแต่ว่า
ว้าย เราบ้านเขาเนาะ
ชอบของงานว่าไอ้อหย่างวะเลดเลเบิล
อ่า
อันนี้มันยังไง
บ่แซ่บซำนี้เด้
นี่บ่
เสียปัดเกี่ยวน่ะ
โอ้โห มันเศร้าซื้อเนื้อมาสามโลเสร็จ
สามโลครับมื้อเช้าซื้อเนื้อมาสามโลครับตอนนี้มาอยู่ในหม้อนี่ประมาณโลหนึ่ง
ตอนแรกว่าจะซื้อมาสี่โลละมาสี่คน
แล้วก็อยู่ในเขียงอีกอยู่ ก็อยู่นี่แล้วก็ มาคั้นส้มแล้วตอนนี้
สามคนสี่โลครับ
สี่คนสามโล
เอามีเน็ตบ่
เฮ็ดไปครับเฮ็ดไปก่อน
บ่พอเลยเนี่ย
บ่อาทิตย์ไอ้เดือนแรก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 เขาเขาก็
ขวดหนึงบ่เต็ม
ค่อยๆไป เดือนเดือนสองมันจะดีมีดีกว่านี้
มันพอละ
เออเผลอๆจะมีอีดำเข้ามาอีก ฮ่าฮ่า พูดเล่น
เออไล่สดไปดิบ่ไล่สดโอ้มันมีหยังอยู่เนาะ